สวัสดีครับ วันนี้เราพาออกนอกสถานที่เพื่อไปเยี่ยมชมฟาร์มอัลปาก้าที่รัฐ oregon สหรัฐอเมริกากันครับ เมื่อเราเดินทางมาถึงแล้วคุณป้าเจ้าของสวนก็ออกมาต้อนรับ พร้อมกับพาเราเข้าไปหาน้องๆอัลปาก้าที่ยืนทำหน้าฉงนกันอยู่หลายตัวเลย ดูๆไปแล้วก็คล้ายกับลามะและก็อูฐเหมือนกันนะครับ
Llamas and camels. They're all related. But llamas are big.
คุณป้าบอกว่าเป็นวงเดียวกัน แต่ว่าลามะนั้นจะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่ามากนะครับ อัลปาก้าเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างขี้ตกใจง่าย ขี้สงสัย ก็เลยมองเรากันใหญ่เลยนะครับ อยากลองจับดูเดี๋ยวผมจะลองขอคุณป้าดูนะครับ ว่าจับได้ไหมนะครับ Can I touch?
Well, you can try, but she will back up. So let her come to you.
Okay, let they come to us.
Uh-huh. <laughs>
น่ารักและเป็นมิตรนะครับ
Yeah, she wants to smell you.
ในบริเวณรั้วตรงนี้นะครับ จะมีแต่เพียงตัวเมียเท่านั้น คุณป้าบอกว่าต้องแยกตัวผู้ออกจากตัวเมียนะครับ
So they need to be put someplace else. The little boys will go into that area where that fence is right there. They'll go on the other side. They won't want to start early because boys start practicing when they are 6 months old. Sometimes they could be related.
อ๋อ
That's not a good thing. We pick a certain male for a female. It's yeah.
โอเค คือที่ไม่ให้อยู่ด้วยกันก็เพราะว่าเจ้าอัลปาก้าเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่เรียนรู้การผสมพันธุ์เร็ว ก็คืออายุเพียง 6 เดือน ตัวผู้ก็จะเริ่มเรียนรู้ที่จะผสมพันธุ์แล้วนะครับ ถือว่าเร็วมาก ป้าแกก็ต้องควบคุมปริมาณโดยการแยกกันให้ตัวผู้ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ มีรั้วกั้น เพราะว่าถ้ามีมากเกินไปก็เลี้ยงไม่ไหวเหมือนกันนะครับ เวลาจะเข้าหาอัลปาก้าก็ต้องค่อยๆเข้าหานะครับ เมื่อคุ้นกลิ่นแล้วก็คุ้นเคยแล้วก็จะยอมให้เราจับแล้วก็ลูบได้เหมือนกันนะครับ ขนของอัลปาก้านั้นขึ้นชื่อว่าเป็นขนสัตว์ที่นุ่มมากๆ และมีราคาค่อนข้างแพง น่ารักและเป็นมิตรนะครับ และนี่คืออัลปาก้านะครับ